สวัสดีวันคริสต์มาสค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปิ่นเลิกงานเสร็จแล้วปิ่นจะพาเพื่อนๆมาที่นี่ค่ะ หาดกะรน เห็นไหม มันเป็นหาดที่ปิ่นคิดว่ามันยาวที่สุดในจังหวัดภูเก็ตค่ะ มันเกือบ 3 กิโลเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเห็นไหมเขามีฟุตบาทอย่างดีเลย ถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนมาใช่ไหม ทุกคนจอดรถด้านซ้ายเนี่ยค่ะ ได้ตลอดแนวเลยนะ เขาจะทำที่จอดรถไว้ รถมอเตอร์ไซค์เขาก็จะทำที่จอดรถเห็นไหม รถยนต์เขาก็จะทำที่ไว้ แล้วก็เดินข้ามถนนมา ด้วยความที่มันยาวถึงประมาณ 3 กิโลค่ะ ของหาดกะรนอ่ะ ทุกคนสามารถเลือกจอดได้เลยนะ จะจอดจุดไหนก็ได้ แต่ว่าปิ่นชอบมาที่จุดนี้ค่ะ ตรงที่เขาเล่นวอลเลย์บอลชายหาดอะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าปิ่นนั่งเพลินใช่ไหม อ๋อ มันจะมีสปอตไลท์ค่ะ มันจะไม่มืด ปิ่นก็จะอยู่ได้นานขึ้น เห็นไหม ทางขึ้นก็เขาจะทำที่เหยียบให้เรา ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากนั่งดูก็ดูได้เลยนะ เยอะมากค่ะ มีหลายสนามมากเลย ปกติปิ่นมามี 1-2 เอง ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วค่ะ ทุกคนดูดิ เนี่ยเห็นไหม เป็นสวรรค์ของคนที่อยู่ภูเก็ตจริงๆนะ หลังเลิกงานเราก็จะมาแบบเนี้ยค่ะ โอ้โห เห็นไหม เดี๋ยวปิ่นอะจะพาทุกคนเดินลงไปที่ชายหาดนะ ที่หาดกะรนนะคะ มันยาวมากเลยนะทุกคน 3 กิโล โอ้โห มันแบบมองไปทางไหนก็สุดลูกหูลูกตาไปหมดเลยค่ะ แต่ว่ามันน่ะจะมีจุดเด่นคือมันจะมีทรายค่ะ ขาวละเอียดเลย แล้วบางคนน่ะเขาเรียกว่ามันเป็นชายหาดร้องเพลงนะ เพราะอะไรรู้ไหม เวลาเราถอดรองเท้าใช่ไหม แล้วเราเดินไปบนพื้นทรายที่มันละเอียดนั้นน่ะ มันจะมีเสียงดังคล้ายเสียงดนตรีค่ะทุกคน อึดอัด อึดอัด อะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็เลยเรียกว่าเป็นชายหาดร้องเพลงได้ค่ะ นี่เห็นไหม ก็จะมีป้ายเตือน ทุกคนดูดิ เดี๋ยวปิ่นจะพาลงไปชมนะ จะเดินลงไปเห็นไหม มันกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยทุกคน มันกว้างมากอ่ะ ดูสิ สุดลูกหูลูกตาเลย ทุกคนเห็นไหม แล้วทุกคนเห็นซ้ายมือตรงนั้นไหม เนินเขาเตี้ยๆตรงนั้นอ่ะ มันกั้นกลางระหว่างหาดกะตะกับหาดกะรนค่ะ ข้ามไปนิดเดียวก็เป็นหาดกะตะละ แล้วก็เมื่อวานใช่ไหม ปิ่นพาทุกคนไปที่หาดกะตะน้อย ทุกคนลองเรียงลำดับนะ ตรงนี้ปิ่นอยู่หาดกะรนใช่ไหม แล้วก็ข้ามไปตรงนั้นเป็นกะตะ แล้วก็ข้ามไปอีกทีก็คือเป็นกะตะน้อยค่ะ เนี่ยมันจะอยู่ติดกันหมดเลย ทุกคนดูสิ โอ้โห มันแบบ กว้างขวางมาก เห็นไหม เนี่ย สวยไหมคะทุกคน เดี๋ยว คลิปนี้ปิ่นจะมีประมาณ 14 นาทีนะ เดี๋ยวนาทีที่ประมาณสัก 5 ขึ้นไปอย่างเงี้ย ปิ่นจะ ให้ทุกคนฟังแต่เสียงคลื่น เสียงอะไรนะ ปิ่นก็จะอยู่แบบสงบสงบดู ทะเลไป มองไปอะไรอย่างเงี้ยนะ เราไม่ต้องมีเสียงปิ่นมารบกวน ปิ่นจะแบบให้ทุกคนฟังเสียงคลื่นเสียงทะเลไม่ต้องฟังเสียงปิ่นละ ดูวิวไปเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ค่ะ หาดกะรน ดูสิ เขาจะมีกีฬาทางน้ำ ปกติคลื่นมันจะแรงนะทุกคนนะ แต่นี้รู้สึกว่าคลื่นมันแบบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม เขาจะเล่น พาราเซลกัน เดี๋ยวมันก็จะมีแบบกีฬาทางน้ำเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ บางทีแบบว่ามันกว้างใหญ่เกินไปมันก็ดูเคว้งคว้างอยู่นะทุกคนนะ เดี๋ยวปิ่นจะเดินลงไปข้างล่างนะ แล้วก็จะให้ทุกคนอะฟังแต่เสียงคลื่นอย่างเดียว ปิ่นจะไม่พูดอะไรเลย นะ เราก็ปล่อยอารมณ์ไปตามทะเลอะไรเงี้ย ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีโอกาสมาทะเลเนี่ย ก็ดูตามที่ปิ่นแบบถ่ายมาให้ได้เลย เนี่ยนั่งโง่ๆริมทะเลอะไรเงี้ยนะ คนที่มาทะเลเขาบอกว่าไม่หนีร้อนก็หนีรักอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน